เฮ้ยเอาเรื่อง อ๋อหาคลิปหนึ่งอาจเป็นคลิปหนึ่งรอบเนี่ยแล้วก็ตัดฉากเครื่องบินเนี่ยนะ เนี่ย มันเป็นไง อืม แต่เราต้องซ้อมสถานการณ์จริง ตอนนั้นปุ๊บตายก่อนเลยเจ็ดตาแรกศูนย์คิวเป็นพิธีอ่ะ แล้วตาที่ที่แปดค่อยได้คิว เฮ้ยวันนี้เราซ้อมเยอะแล้วนิ้วมันคงไม่ลืมหรอก เฮ้ย ลมมาแต่ตาฝาด อุ้ยเล่นเป็นนี้ก่อนเว้ย มีคนมาไม่ตาฝาด เป็นปีฟ้า คอมมี่ของฉัน ทำไมจึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ เฮ้ยอีบอมมาเป๋าสองเม็ดเมีย เฮ้ยนี่เดี๋ยวไปใจมาเลย โอ้สอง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  เฮ้ยอ่าเอฟเอ็มจีด้วย อืม เฮ้ย อ้าว อะไรเนี่ย มันเป็น item อยู่ตรงพื้นน่าจะเก็บไม่ได้อ๋ออันนี้เป็น item ชักแม็กของเพชรนี่หว่าที่ของผมวะ เออมันเป็นแม็กผมก็ผมเห็นหลายรอบแล้วนะ แปลเป็นแม็กเพื่อน ว่ามันเก็บไม่ได้หลายรอบละ ไอ้กระเป๋าเนี่ยมันดีมันเก็บจักรยานได้ด้วยโคตรเฟี้ยวเลย เก็บแม่งสี่คันเก็บแม่ง เก็บแม่งปืนสี่กระบอกในกระเป๋าหนึ่งใบอะเพชรไม่อยากได้เลยก็เปลี่ยนแม่งเนี่ย ผมไปเจอเพื่อนหนึ่งนะแม่งทำอย่างนั้น แต่ไม่ต้องตามไหม ตามแล้ว เฮ้ยเพชรมีคน ผมเห็นทางขวาแต่ตาฝาดวะ เออ ครับ ผมอ้อม ว่าไอ้เพื่อนหลังกำแพงคนหนึ่งเกือบไปไอ้เหี้ย เฮ้ยเพชรเตะนะเพชรนะ ไปจากเหมือนเก่งเลยไอ้เหี้ยกูให้หมดที่เอาเพชรโดนเลย เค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 ไปแล้วก็ อย่าอย่ายิงกูนะอย่ายิงกูขอร้องเถอะเพื่อนกูขอร้องเถอะเพื่อนอย่ายิงกู เฮ้ยเหี้ยผมฆ่าได้หนึ่งตัวเว้ย รีควายกูให้ เอาละ โอ้ยดิโง่นี่มันโง่จริงเลยควาย อ๋อมากูตายนะมึงตายนะเอาเอาดิ สี่ เออวิ่งวินาทีเดียวก็เปลี่ยนชีวิตเราได้ก็เพียงแค่ เดี๋ยว สองเม็ด กันเจนเพชรเจนผมมียา เห็นไหม เจน ตัวตีไหนตีนี้ โง่ เว้ยกระจอกว่ะไอ้เหี้ยบอทอะเปล่า กูรู้เหลี่ยมไงเล่นเยอะรู้เหลี่ยมเฮ้ย เฮ้ยเยอะ สาม เฮ้ย โอ้โหโอ้โหแม่งเยอะ มันนี่ควายมันเก่งไหนงู ทำไมคนหนึ่งผมปล่อยเงาอะ ทำไมคนผมปล่อยเงา ไม่รู้จะทำอะไรอีโม่นี้โม่อย่างเพียงการ์ตูน เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีอันสุดท้ายละขอปั๊มก่อน โอเค แม็กมันมีแล้วหมดตูละเหลือหนึ่งนัด โอ้โหกระสุนกระสุนกระสุนจริงเลยดีเอา เอส เอม จี มาเล่น ตามมาขึ้นถึงแล้วกัน ยิงไปหลังแล้วมาแล้วหนีกัน เกือบผิดแล้วจิ้วจุดดิ้ว เฮ้ย เออไม่มีแสงรถฟังผิด อย่าโล่ดูนะ โอ้ยน่าเชื่อหน่อย ซีโฟเก็บมา ไม่ต้องไม่เล่นหรอกผมเก็บไปแล้วซีโฟ เออ เราใส่เกาะหนึ่งอยู่ละเออสโคปสองใส่เอ็มจีมามาเขียวไม่เล่น แม็กกันมีแล้วโอเค ใส่ชุดก็มีพลังไงชุดบูสตี ที่ศพที่ผมฆ่าผมยังไม่เก็บเลยนี่หว่าหลังรั้วเราไปดูของ เออ แล้วผมเหลือของให้ผมไม่เก็บหรอก อะไรเนี่ยยาสามอันนะเพชรเนี่ยผมไม่รู้เลยผมยังไม่รู้ อะไรเลือกก่อนเลยเก็บก่อนเลย ของเพชรอะของผมมีของผมเล่นได้อยู่ รวมเพชรอะ สาม โอเค ผมไม่ต้องการยากมาก คูณสามผมใช้อยู่ เอาเอาเก็บเอาที่คูณสามไม่น่าใช้ไว้ไอ้เหี้ย แยกเดียวมันยิงไม่ เอ็มจีมีหน่อยเดียวน้ำตาลมีโอเคเล่นได้เลย เกาะหนึ่งอยู่ มองเลยเล่นได้อยู่ ของผมของผมของผมเหลือสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดเล่นได้เออ มันมีเกาะได้บานไปขนมแหละ ดูวงนะวง กลาง หลังโอเคมีซ้ายก็ไม่มีโอเค ซ้ายนู่นบนนะดูบนเราเสียบนอ่ะ อืมคนทุบหลังดูหลังอีกรอบนึง เป็นเข้าบ้านประตู เฮ้ยประตูเปิดมีคนฟาร์มอ่ะ มันมีฟาร์มก็แปลก หรือว่าไม่เล่นไหม ไม่เคยป่ะ ไม่สวยเปลี่ยนอันตอนบวกความหล่อเท่ เพชรจะเกาะไหมของเพชรอ่ะ โอเคเดี๋ยว แยก เออมาเกาะเพชรไงเพราะเพชรจะพังแล้วนี่เออเพชรจะพังแล้ว ถ่ายก็เจอจะได้ค่าเล่นเสียงนิดนึง อืมเออเออได้ ตอนนี้ค่อยๆเดินดู มอง มองแล้วมองให้ทั่วๆ หลังไม่มีซ้ายไม่มี หน้าไม่มีขวาไม่มี เฮ้ยเสียงข้างหน้าเว้ยเฮียตกใจหมด หลังไม่มีโอเค ยิงเพชรอ่ะ เออไม่ยิงหนึ่ง กี่ตัว โอเค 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูไปดูฝั่งนู้นให้ เดี๋ยวไปดูดูหลัง โอเค เพิ่มมันเดินไม่ละผมซ้ำไม่ละ เฮ้ย เงียบหน่อยผมไม่รู้อะอีกตัวเพชรเห็นล่าสุดเห็นตอนผมอะใจตัวผมฆ่าไปแล้ว ใครเสี่ยงเพชรอ่ะ ดีละอีกตัวไม่รู้ไปไหน เกาะเกาะแดงอะนะ ไอคนเมื่อกี้สเต็ปดีเลยอะแต่ยิงพลาดไปหน่อย อยู่ของ ใครเครื่องเบิดปันอะเพชรอะ น่ากลัวแล้วหมดเนี่ยเคลื่อนไหวทันไปเข้ามาได้ละ ผมผมเพี้ยงทะลุไปฝั่งเลยเหรอเว้ย ผมไม่อยากเดินอ้อมประตูอะโอ้กลัวลำแพง โอเค มันมันอยู่ไกลไหมไปไกลไหม วะ เอาตายโอเคดีดีดี โอเค โอ้ยเกาะสองจะพังเหมือนกันไอ้ที่เกาะไม่งจะพัง มีเกาะมีเกาะหนึ่งนะมีเกาะหนึ่งนะไอ้คนนั้นอะ เฮ้ยเกาะสองโอเคได้อยู่เยอะเยอะกว่าของผมอะ เฮ้ยเฮ้ยโอเคจะผมสอง เป็นเป็นผมอะไรสูงสุดกันอะ โอเคของผมอะ เฮ้ยเออไว้ไว้อยู่ เออลืมน้ำยาพารา ตีของมัน หน้าประตูเลยหันไปดิด้านหลังเห็นไหมตัวปะเพชรก้มอยู่อะเจ็บอยู่เนี่ย ไฟฟ้าหันขวา อืม มีคนมาทิศนี้จริงเหรอวะ เฮ้ยเจอละเห็นดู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 เลย ตัวเห็นตัวเดียว เจ๊มาคือต้นไม้ยิงไม่ได้มันมันมันห่างจากห่างมาก เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย สัตว์ติ๊กกูจะกดติ๊กแต่กดยิงยึดไม่กดผิดเฉยเออจริง กดผิดเยอะด้วย วิ่งมาละวิ่งมาละ วิ่งมาละแต่แต่ไม่รู้มันมันมันไม่รู้ผม แต่ผมเอาได้มันยืนเออได้เออจัดเลยน่าเอามากเลยเฮีย นี่ตรงนู้น เนี่ยยิงอยู่ยิงอยู่มันยิงอยู่เนี่ยมันติ๊กเป๊ะเลย ปุ๊บ เฮ้ยเก็บเสียงมันไม่รู้ผมหรอก ยิงแล้วเปลี่ยน ระวังเพชรตู้คอนเทนเนอร์สีแดงนะ เจเห็นนะเพชรอะ ปุ๊บแขนแขนขวาหนึ่ง มันมันเอวหาเพชรอะโอเค พี่เพชรเพชรเพชรใจนะเพชรขาเออโอเคสวยสวยสวยเล็กตัวนึง เหี้ยเป็นไม้นึกว่าคนอีสาน แสดงว่าเหมือนตัวเดียวกันเนาะ ถ้าเราไม่โดนอ่ะ มันเปลี่ยนตรงนี้ปะ ผมเห็นว่าข้างหน้ามีเหมือนมีคนหนึ่งไอ้เหี้ย หูตาฝาดไม่รู้ เออนี่อยู่สองตัวนู่นไอ้นั้นโหด นู่นแล้วแล้วเออมันเหมือนเป็นเดินมาหาที่เราเว้ยแต่มันไม่เห็นผมถ้าผมผมว่าเราดักเอามันดีกว่าเว้ย ดักดักอะแบบเรามันเข้ามาบ้านอะ ไม่รู้มันจะมาเปล่า ผมผมอยู่ในบ้านแล้วแต่อันนี้ยังไม่ได้แขนเท้า ตอนนี้ไม่รู้ตัวอะไรนั้นอะแต่ที่รู้มาทิศนั้นอะที่ผมจิก ประมาณทิศเนี้ย เออเออนั่นแหละวิ่งอยู่ เออนั่นแหละ โอเคมันเหมือนจะไม่วิ่งมาเออมันมันลงไปล่างมันลงไปล่างโอเคดีดีดี เออ ยิงได้นะแล้วแต่เพชรอะเพราะเพราะไงมันก็เข้ามาเข้ามาถึงตัวเราไม่ได้เพราะมันเยอะ ที่ผายไอ้เหี้ยอยู่ในบ้านเนี่ยซ่า มึงจะลงที่ไม่ได้นะไอ้เวน เฮ้ยเพชรจริงไอ้เหี้ยเพชรจริง มันผมว่าไอ้เหี้ย ไปกดผิดเยอะเลย ไปโคกสามว่ะ มีต้องก็เห็นต้องคนนะ เอ๊ะ เอ๊ะเห็นนะผมเห็นเห็นเป๊ะเลยแต่ใบไม้บังว่ะ ลงมาเนินล่างอีกว่า ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่ วัด ตัวหนึ่งที แต่ที่ตัวน่ะ สามอ่ะ ผมว่าด้านบนเสียวะ บนถึงปะวะ โอเค เหลืออีกตัวอะ ตัว เพชรไม่เข้าไปในบ้านกันเหรอ ผมเพชรตายวะ กูไอ้เหี้ยเดี๋ยววะแม่ง กูเดิน เป็นกระโปง ใช้กระสุนปืน แต่น้ำหนึ่งอัน เฮ้ยมันจะเห็นเหมือนจะเห็นละทิศสามร้อยห้าสิบ มีอยู่มุมเดียวแหละเพชรก็รู้นี่ ว่าถ้ามันพลิกอยู่หินตรงนู้นน่ะตกใจเลยอะถ้าอยู่ตรงนู้นอะถ้าอยู่ผมติ๊กอะ มันไม่เป็นอะ เพชรได้เสียงเท้าไหมหรือไม่ได้ยิน เฮ้ย กูดูไม่ใช่อยู่หิน เฮ้ยเจนะเจนะเพชรเจนะ ผมเน้นอยู่ผมเน้นอยู่ เฮ้ยเออโอเคผมผมยิงได้ถ้าวิ่งมาผมยิงได้เลย หายสับความต้องผมมือถือดีโง่ไหม เฮ้ย เอ้ย มาดิเฉยเพชรอยู่เนี่ย เออสวยเออทำดีทำดีทำดีไอ้เหี้ยผมนึกก็เฮ้ยมันก็เฮ้ย ไอ้เหี้ยน้ำตาจะไหลว่ะ เฮ้ย เว้ยอีกเวลาให้หนู เว้ยบังเกอร์อยู่หลังผมเฉย เพชร